รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชม ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ หากพูดถึงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งแรกที่เรานึกถึงคืออะไรครับ แน่นอนว่าหลาย ๆ ท่านคงคิดถึงภาพดอยหลวงเชียงดาวเป็นอันดับแรก ซึ่งสวนเกษตรอินทรีย์เนื้อที่กว่า 100 ไร่ ที่เราพาคุณผู้ชมเดินทางมากันในวันนี้ ก็อยู่ท่ามกลางภูมิประเทศที่มองเห็นความยิ่งใหญ่ตระการตาของดอยหลวงเชียงดาวเช่นกัน ถึงแม้ช่วงเวลาที่เรามาจะเป็นฤดูที่ปกคลุมไปด้วยหมอกควันไฟป่าบ้างก็ตาม เกษตรกรเจ้าของสวนอินทรีย์แห่งนี้ เธอปลูกพืชพันธุ์ที่หลากหลาย นอกจากทำนาแล้ว ก็ยังปลูกผักสวนครัว สตรอเบอรี่ อะโวคาโด ปลูกดอกไม้ต่างๆ เช่น มะลิ เก๊กฮวย อีกทั้งยังปลูกพืชหลังนาอย่างแตงโม ถั่วเหลือง เพื่อหมุนเวียนใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดปี โดยมีเกษตรกรในชุมชนเข้ามาเป็นแรงงาน และใช้พื้นที่เพาะปลูกร่วมกัน แบบจัดสรรปันส่วนอีกด้วย ปัจจุบันเธอได้ปรับพื้นที่เพื่อปลูกกุหลาบอินทรีย์อย่างจริงจัง เข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว เพราะอะไรเธอจึงเลือกปลูกกุหลาบและปลูกแบบอินทรีย์ ซึ่งต้องอาศัยการดูแลใส่ใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เรามาหาคำตอบกับคุณแหม่ม แห่งสวนบัวชมพูณจอมคีรีไปด้วยกันครับ ในตอนแรกคุณแหม่มเริ่มทำอะไรก่อนครับ
ค่ะตอนแรกเลยเนี่ยกลับมาเป็นชาวนาก่อนค่ะทำนาประมาณ13ไร่ ก็คือไม่ได้คิดอะไรมากก็คือทำนาก็คือทำนาพอปลูกข้าวเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคะซึ่งเราก็ต้องมีการเดินดูแปลงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าไปเจอกบเขียดตายก่อนนั่นแปลว่าที่เราเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเกษตรกรแล้วก็มาทำตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตละว่าอ้าวทำไม มันต้องตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปค้นหาคำตอบว่า มันตายเพราะอะไรแล้วจะต้องทำยังไงต่อถึงจะต้องไม่ได้เจอภาพแบบนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ค่ะคือความเป็นเกษตรอินทรีย์ก็เริ่มมามีโอกาสได้ไปเรียนรู้ค่ะกับ ท่านอาจารย์เดชาศิริพัฒน์ที่มูลนิธิข้าวขวัญค่ะเสร็จแล้วพอไปเรียนเนี่ยถึงร้องอ๋อเข้าใจละ ก็เลยกลับมาเนี่ยก็คือหักดิบเลยค่ะก็ทำเลยเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเรารู้จักคำว่าเกษตรอินทรีย์การทำนาอินทรีย์แล้วการทำนาอินทรีย์เนี่ย มันก็มีเรื่องราวมากกว่าที่จะทำนาอีกอะค่ะคือปรากฏว่ามันก็ต้องมีเรื่องการจัดการดินการจัดการน้ำเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
จากการปลูกข้าวต่อยอดมาเป็นกุหลาบได้ยังไงครับ และเพราะอะไรถึงเลือกกุหลาบ
ในช่วงปีเดียวกันนี้แหละค่ะพี่ก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้กับ อาจารย์ยักษ์อะค่ะดร.วิวัฒน์สัญญากำธรถึงแม้ว่าพี่จะเป็นลูกหลานเกษตรกรแต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าคือมันเหมือนเราอะก็คือแค่ ส่วนหนึ่งของในสิ่งแวดล้อมนี้อะเป็นเกษตรกรเป็นชาวนาก็คือมาทำนาใช่ไหมคะแต่ทำนาเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนตกแดดออกน้ำท่วม มีน้ำใช้หรือเปล่าหญ้าขึ้นกบเขียดสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่ะตรงจุดนั้นแหละที่มันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆอ่ะเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ใช่ว่าเราคือชาวนาแล้วเราไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ที่นั่นเนี่ยพี่ก็ได้เรียนรู้ว่า เขาจะสอนเรื่องการหาอยู่หากิน เพราะฉะนั้นทำนาเนี่ยมันมีแต่ข้าวกิน มันไม่มีกับข้าวก็เลยเรียนรู้ว่าเราจะต้อง มาสร้างกับข้าวของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือการมีชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีเบื้องหลังเยอะมากที่เราจะต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่า ทุกอย่างซื้อหมดทุกอย่างใช้โดยที่ไม่มีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งมาสู่การทำเกษตรในเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะมีการประยุกต์ใช่ไหมคะสู่โคกหนองนาโมเดลอย่างเงี้ยค่ะจากพื้นที่นาก็คือเรามาปรับพื้นที่เอามาปลูกพืชผักหรือว่ามาทดลองอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะคือที่นี่เชียงดาวมันเป็นอำเภอชายแดนห่างจากตัวเมืองประมาณ70กว่าโลใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือถือว่าระบบการขนส่งของเราก็ไม่ได้มี บริษัทขนส่งเยอะขนาดนี้อะค่ะก็เลยเป็นปัญหาหมดเลยคือการผลิตการปลูกหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือการขายการขนส่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาพืชมองหาพืชอะค่ะว่าเราจะต้องปลูกอะไรอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะก็มาลองดูว่ามันมีพืชตัวไหนอีกที่มันสามารถนำมาแปรรูปได้ แม่พี่ชอบดอกกุหลาบแล้วก็ เราไปล้มแปลงแม่ก่อนคือเหมือนกับแม่ย้ายบ้านแล้วก็ ไม่ได้เอาดอกกุหลาบมาด้วยอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้อง ไปหาดอกกุหลาบมาปลูกเฉยๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นก็คือปลูกประมาณ100ต้นเพิ่งรู้ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีกลุ่มคนรักสุขภาพอะค่ะสนใจชากุหลาบ ค่ะก็เลยไปศึกษาลึกๆพอพูดถึงชาดอกไม้ทีนี้เราก็ต้องหาดอกไม้ตัวอื่นเข้ามาค่ะก็เลยเป็นที่มาของไม่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยเป็นอัญชันเป็นมะลิเป็นกระดังงาดาวเรืองอะไรก็ตามมาเป็นชุดเลยอะค่ะอันนั้นก็เลยเป็นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราใช้สินค้าพวกนี้ค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้
ความยากหรืออุปสรรคปัญหาที่เจอ และได้เรียนรู้จากการปลูกกุหลาบของเราคืออะไร
ก่อนที่เราจะปลูกใช่ไหมคะเราก็จะมีการทำการบ้านเยอะพอสมควรนะคะว่าโรคของกุหลาบมีอะไรบ้าง ก็คือเรารู้เลยว่าโรคโคนเน่าอันนี้ทุกคนเตือนเลยว่าโรคโคนเน่ารากเน่ามาแน่นอน มาแน่นอนใช่ไหมฉันก็ตั้งรับโดยการแบบ ทำผลิตไตรโคเดอร์มาไว้เยอะมากคือใส่ตู้เย็นไว้หลายตู้มากค่ะพอปลูกปุ๊บก็คือใส่บัวเลยครับลด คือลดแล้วลดอีกเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นโรคนี้ก็เลยไม่เกิดขึ้นกับเราแต่ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของคือเรายังไม่รู้ว่าวงจรกุหลาบเป็นยังไงพอเดินทางไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเพลี้ยลงเขาจะมีสารชีวพันธุ์ต่างๆใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็จะมีบิวเวอเรียกับเมทาไลเซียมซึ่ง2ตัวเนี้ย มันดีนะคะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตคือหมายความว่าการปลูกพืชของพี่อ่ะคือพี่ต้องได้พืชนั้นการเติบโตของพืชนั้นอ่ะจะต้องไม่ทำร้าย คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะเรื่องเพลี้ยเนี่ยเราเรียนรู้อีกว่า จริงๆแล้วมันมาตามฤดูกาลค่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่ง ตลอดทั้ง365วันเนี่ยเขาจะมาแค่15วัน20วันแค่นั้นเอง
และเช่นเคยครับ ช่วงหน้าเราจะได้ลงสวนชมความงามของกุหลาบอินทรีย์ด้วยกัน ซึ่งไม่เพียงจะได้เคล็ดลับความรู้เรื่องการปลูก และดูแลกุหลาบแบบอินทรีย์จากคุณแหม่มเท่านั้น แต่จะได้เห็นการแบ่งพื้นที่เพื่อปลูกพืชพันธุ์อื่น ๆ ลงไปในแปลงร่วมกับกุหลาบด้วย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อดใจรอชมช่วงต่อไปครับ